สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับผม วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นเจริญพรสอง นะครับ รุ่นเจริญพรสอง นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำกับเนื้ออัปปาก้าหน้ากาก กระไหลทองคำเนี่ยดูคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่า วิธีสังเกตคือน้ำหนักต่างกัน ถ้าเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำน้ำหนักจะสูงกว่า แล้วก็โค้ดข้างหน้าเนี่ย นะครับ ที่ข้างหน้าหลวงพ่อเนี่ยซ้ายขวานะ ถ้าเป็นเงินหน้ากากทองคำจะเป็นโค้ดศาลาสอง สองที่นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ของ อัปปาก้าหน้ากากกระไหลทองคำเนี่ยกระไหลทองเนี่ยจะเป็นโค้ดศาลาอันเดียว แล้วข้างหลัง นะเหรียญนี้ซองเลอะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เพราะเหรียญเลอะ เหรียญไม่เลอะนะครับ เหรียญมีสภาพแจ๋วมาก เลยไม่แกะจากซอง นะครับ เลยไม่แกะจากซอง นะครับ ข้างหลังก็จะมี run number ไว้ หลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิที่มีประสบการณ์นะ วัตถุมงคลท่านมีประสบการณ์นะนี่ครับ เบอร์นะครับ ของข้างหลังก็ ห้าหกเก้าศูนย์ แล้วก็ต่อคำว่าพัด นะครับ แล้วก็งอทอง เงินหน้ากากทองนั่นเอง นะครับ ย้ำนะฮะ เหรียญไม่ได้เลอะนะ ขาวๆนี่มันเป็นสติ๊กเกอร์เมื่อกี้ที่ผมลอกออก มันไม่หมด เนี่ยขยับให้ดู เนี่ยเห็นไหม สติ๊กมันเลอะ สวยนะครับ รุ่นนี้แกะรูปหน้าหลวงพ่อพัดสวยมาก นะครับ แล้ววัตถุมงคลหลวงพ่อพัดกันก็ มีประสบการณ์เยอะมาก นะครับ ในยุคนี้ นะครับ ผู้คนก็นิยมสะสมมาก นะครับ สวยนะครับ เนี่ยดู จมูกจมูก จมูกก็โด่งนะครับผม หลวงพ่อพัดท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะฮะ ดังนั้น มั่นใจได้ นะครับ ว่า ท่านเป็นพระหมอยาด้วย นะครับ ปัจจุบันวัดห้วยด้วนเนี่ยพัฒนาไปเยอะมากนะครับ มาพร้อมกล่องเดิม นะ กล่อง ครึ่งองค์ เหรียญไข่ครึ่งองค์ สนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ